สู้ๆค่ะ ตอบเม้นนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ป้าพึ่งหายแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ป้าพึ่งก็เข้าสู่สวสูงวัย ป้าพึ่งก็เลยต้องบำรุงกระดูกหน่อยค่ะ ก็เลยกินเจ้าตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะสายเกินไปหรือเปล่านะ มากินตอนที่อายุเยอะๆแล้ว ทำไมตอนอายุน้อยๆถึงไม่เจอนะ มาเจอตอนอายุน้อยๆ เอ้ย เจอตอนอายุเยอะๆแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรหนู หายไหม ช่วยได้หรือไม่ได้ก็กินไว้ก่อนละกันนะ เริ่มมีอายุมาก กระดูกก็ไม่ไหว ต้องกินคอลลาเจนบำรุงกระดูก เอาก๊อกก๊อกก๊อก มันก็อร่อยด้วยนะ เปรี้ยวๆหวานๆ ป้าพึ่งไงจะกินตอนเช้า ตอนที่ท้องว่างๆ แล้วก็เขย่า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  ยังไงป้าพึ่งก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เม้นมาให้กำลังใจป้าพึ่งค่ะ ป้าพึ่งหายแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าพึ่งก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ให้เจ็บป่วยค่ะ เพราะว่าป้าพึ่งอยู่คนเดียวเจ็บป่วยไม่ได้ ละลายแล้วก็กินได้เลย กินไหมคะ อือหือ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เม้นมา บ๊ายบายค่ะ ขอให้ลูกโชคดี มีความสุขเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ วันนี้ป้าพึ่งไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบอาบน้ำไปขายขนม โอ้ เออใช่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 ขายขนม ตอนนี้ป้าพึ่งขายหวานเย็นด้วย ตอนนี้ป้าพึ่งกำลังสั่งเครื่องทำน้ำแข็งมา จะขายน้ำแข็งใสใสใส ตอนนี้ยังขายน้ำแข็งใสไม่ได้ เพราะไม่มีเครื่องทำน้ำแข็งใส ต้องใช้น้ำแข็งบดทำก็เลยกลายเป็นหวานเย็นยังไงป้าพึ่งก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขายผัดไทยด้วยป้าพึ่งงกค่ะ ขายหลายอย่างเลย ร้านเดียวเพียบ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ กินต่อ